วันนี้ธุรกิจของคุณเปลี่ยนไปอย่างไร ด้วยการเติบโตอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีดิจิทัล รวมถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เศรษฐกิจของประเทศไทยที่พึ่งพาการส่งออก การท่องเที่ยว และการลงทุน มีข้อจำกัดและปัจจัยเสี่ยง อีกทั้งมาตรการควบคุมโรคที่ไม่เอื้อต่อการดำเนินธุรกิจ การใช้จ่าย การท่องเที่ยวในประเทศ และการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้ประกอบการไทยกำลังเผชิญกับการปรับเปลี่ยนของเทคโนโลยี พฤติกรรมของผู้บริโภคที่หันมานิยมซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น และการก้าวเข้าสู่สังคมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือ Digital Economy อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้เล็งเห็นถึงการนำเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ เข้ามาช่วยในการประกอบธุรกิจเพื่อให้ผู้ประกอบการไทยสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ในสถานการณ์เช่นนี้
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม มีภารกิจสำคัญในการวางรากฐานและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในด้านการสื่อสารและเทคโนโลยีดิจิทัลทั้งหมดที่สำคัญต้องให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงและนำประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างงานสร้างอาชีพเกิดความเท่าเทียมและเป็นธรรมในการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ทำให้ทุกคนสามารถปรับตัวเข้ากับการใช้ชีวิตในยุคที่มีการแพร่ระบาดของโควิดได้ วันนี้มีพ่อค้าแม่ค้าหรือผู้ประกอบการจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ปรับกระบวนการทำงาน เช่นการขายของออนไลน์ การทำ e-marketing การติดต่อกับลูกค้าผ่านระบบการสื่อสารสมัยใหม่ เปลี่ยนแปลงวิธีคิดวิธีการทำงานของพ่อค้าแม่ค้าของผู้ประกอบการให้ทันสมัยนำนวัตกรรมนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ในการทำธุรกิจ ซึ่งโครงการนี้เรียกว่า Transform ตลาดสดยุควิถีใหม่ คือตลาดต่อไปต้องเป็นยุควิถีใหม่ครับ เพื่อให้ท่านทำการค้าทำธุรกิจได้อย่างเข้มแข็ง และสามารถแข่งขันได้ในเวทีโลกครับ
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล จึงได้ริเริ่ม โครงการ Transform ตลาดสดยุควิถีใหม่ กับภารกิจ เปลี่ยนทุกการซื้อขายสู่โลกออนไลน์ ปรับทุกไลฟ์สไตล์สู่สังคมไร้เงินสด
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าเนี่ยมีหน้าที่ในการจะไปหาคนมาช่วยท่าน เราเรียกว่ากลุ่มดิจิทัลสตาร์ทอัพหรือน้องๆ ผู้ประกอบการวิสาหกิจดิจิทัลเริ่มต้นที่เขาให้บริการที่ผมยกตัวอย่างไปเนี่ยคือ Point of Sale Delivery Logistics E-Payment Chatbot Service สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะไปให้ท่านเลือกถึงหน้าบ้าน อะไรที่ทำให้ท่านสามารถเข้าถึงมือผู้บริโภคได้ง่ายขึ้น และอะไรที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยจับจ่ายใช้สอยได้ง่ายสะดวกมากขึ้น อะไรที่ทำให้ท่านลดต้นทุนได้ แล้วท่านก็เลือกเอา เราเรียกตรงนี้ว่า productivity plus แต่จริงๆแล้วก็คือช่องทางในการที่จะให้ผู้ให้บริการ หรือเพื่อนร่วมทางทางธุรกิจ มาช่วยพี่น้องหาบเร่แผงลอยตลาดสดนั่นเองนะครับ
โดยโครงการจะเริ่มดำเนินการในจังหวัดนำร่อง หก พื้นที่ได้แก่ กรุงเทพมหานคร นครปฐม นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี และยังต่อยอดไปยังพื้นที่ปริมณฑลอีก สี่ จังหวัด คือ ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ และสมุทรสาคร ซึ่งจะมีกิจกรรมลงพื้นที่กว่าร้อยตลาดใน สิบ จังหวัด เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล แก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และร้านค้าหาบเร่แผงลอย ให้สามารถปรับตัวได้ โดยใช้แพลตฟอร์มต่างๆของ Digital Startup และ Digital Provider ไม่น้อยกว่า สามหมื่น ราย รวมทั้งมุ่งส่งเสริมให้เกิดตลาดต้นแบบไร้เงินสดอีก หก ตลาดจาก หก จังหวัดนำร่อง พร้อมการถ่ายทอดความรู้เพื่อพัฒนาทักษะการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในธุรกิจผ่านหลักสูตรออนไลน์ ห้า หลักสูตร
เราเชื่อว่าผู้ประกอบการที่จะนำร่องในทั้งหมด สิบ จังหวัดเนี่ยมีประมาณสัก สามหมื่น ราย แต่ผมอยากจะให้พ่อแม่พี่น้อง สามหมื่น รายที่มีโอกาสนี้แล้วเลือกใช้จากสตาร์ทอัพทั้งหมด ยี่สิบแปด รายที่เราเตรียมตัวไว้รวมทั้งผู้ประกอบการด้วยนะครับ ลองเลือกใช้แล้วถ้าดีนะครับ ช่วยบอกต่อเพื่อนหน่อย การบอกต่อให้กับเพื่อนแล้วเขาอยู่รอดกับเราด้วยเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจไทยลูกหลานของเราเนี่ยได้มีโอกาสกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ผมเชื่อว่าทั้ง สามหมื่น กิจการเนี่ยคงจะมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างน้อยนะครับต้นทุนลดลง ความคาดหวังของสำนักงานคือทำอย่างไรให้เศรษฐกิจฐานรากนั้นได้มีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยี แล้วช่วยให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยกลายเป็นกลไกสำคัญของการปรับเปลี่ยนและอยู่รอดไปด้วยกันในยุคเศรษฐกิจปัจจุบันและในยุคอนาคตนะครับ
พร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการทุกท่าน ให้เปลี่ยนทุกการซื้อขายสู่โลกออนไลน์ ปรับทุกไลฟ์สไตล์สู่สังคมไร้เงินสด